สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวเรื่องการทำ ที่เก็บ เก็บข้าวเปลือก นะครับก็จะทำ ยกเป็นโรงเรือนนะครับหลังเล็กๆพอที่จะเก็บข้าวเปลือกได้ครับประมาณ สองสามร้อยถุงปุ๋ย นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ยกทำพอประมาณก่อนครับยังไม่แล้วเสร็จ ว่ายกแล้วเสร็จก็คือ อาจจะต้องมีการก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับก็คือจะต้องก่ออิฐบล็อกขึ้นมา ให้มิดชิด หลังจากก่อเสร็จนะครับก็จะต้อง อทำการเทพื้น นะครับเทพื้นเสร็จ ก็หาไม้ครับหรือว่าแผ่นเรียบนะครับมารองอีกชั้นหนึ่ง เพื่อนำข้าวเปลือก นะครับมาเท นะครับในโรงเรียนแห่งนี้ นะครับอันนี้คือทำคนเดียวครับก็ทำ สามสี่วันนะครับได้ประมาณนี้ นะครับรายละเอียดการทำ โรงเรือนนะครับหรือว่าที่เก็บข้าวเปลือก นะครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันนะครับเนาะอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มาดูประมาณนี้ไปก่อน เพราะว่าทุกวันนี้นะครับการทำยุ้งฉาง จะทำเหมือนสมัยเก่ามันก็ทำยาก สมัยเก่าเขาจะยกเป็นเสาไม้ แล้วก็ยกสูงจากพื้นดินประมาณ หนึ่งเมตรขึ้นไป นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร เพื่อให้การเก็บข้าวเปลือกนะครับพ้นจาก ความชื้นนะครับของของพื้นดิน ก็คือจะยกให้มันสูง บางคนจะทำยกระดับสูงประมาณ เมตรห้าสิบก็มีนะครับเมตรห้าสิบ เพื่อความสะดวกในการ ถอยรถหรือว่าการนำข้าวเปลือกนะครับไปเก็บไว้ในยุ้งฉาง แต่ทุกวันนี้มันก็อาจจะง่ายหน่อยหนึ่ง เรายกเป็นโรงเรือน แล้วก็ก่ออิฐบล็อกนะครับเทพื้น เอาแผ่นเรียบมารองก็สามารถเทข้าวเปลือกลงได้ ในการเก็บข้าวเปลือก นะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี หนึ่ง นะครับส่วน อี พี สองเดี๋ยวจะ ให้ดูรายละเอียดนะครับหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนำข้าวเปลือกมา เก็บไว้นะครับเป็นที่เป็นทาง นะครับไปดูไปชมกัน
จับกล้องให้ปู่ดีๆ